สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนใช้ฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Live Plus นะคะ บนแอป Youpik ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะจะช่วยให้ทุกคนสามารถไลฟ์สดขายของได้อย่างสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตั้งค่าบน Facebook Page ของเรานะคะ ที่เราจะใช้ไลฟ์ขายของนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย เราจะไปที่ปุ่มถ่ายทอดสดนะคะ แล้วเลือกที่เริ่มถ่ายทอดสดค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะทำการทดลองไลฟ์หรือเริ่มต้นไลฟ์ได้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็มาที่เลือกแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไลฟ์ผ่านเว็บแคมหรือว่าซอฟต์แวร์ stream ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ไปตั้งชื่อวิดีโอและรายละเอียดวิดีโอได้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถคัดลอกลิงก์ Keystream ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ไปใส่ในโปรแกรมไลฟ์ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อทำการเริ่มต้นการไลฟ์ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราตั้งค่าหน้า Facebook Page ที่เราใช้ไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่แอป Youpik ของเราค่ะ โดยที่เราไปที่หน้า Youpikker นะคะ จากนั้นเลือกที่ปุ่ม Live Plus ค่ะ อ่า เข้ามาที่หน้านี้แล้วเราก็เริ่มต้นด้วยการกดปุ่มสร้างรายการสินค้าใหม่ได้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาสู่หน้าที่เป็นเลือกสินค้านะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะเราก็จะเลือกสินค้ามาใส่ในรายการสินค้าของเราได้ค่ะ โดยสามารถเลือกได้จากสองหมวดด้วยกันก็คือหมวดเลือกแล้วกับหมวดสำหรับคุณค่ะ หลังจากที่เราเลือกสินค้าลงมาในรายการสินค้าเราเรียบร้อยนะคะ เราสามารถเข้ามาตั้งค่ารายการสินค้าของเราด้านในได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยเราจะคลิกเลือกที่ลิสต์สินค้าที่เราต้องการตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกคลิกที่ปุ่มการจัดการสินค้าค่ะ โดยเราสามารถเลือกที่ปุ่มจำกัดชิ้นต่อคนได้ เพื่อทำการจำกัดจำนวนต่อออเดอร์ได้นั่นเองค่ะหรือสามารถเลือกที่ปุ่มแก้ไขสต็อกได้ เพื่อทำการกำหนดสต็อกที่เรามีนั่นเองค่ะ และเราก็ยังสามารถเลือกลบสินค้าออกจากรายการสินค้าของเราได้แบบชั่วคราว โดยกดที่ปุ่มลบนะคะ ซึ่งสินค้าจะย้ายไปอยู่ที่หน้ารายการที่ลบนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราอยากนำสินค้ากลับเข้ามาใน list รายการของเราเนี่ย เราก็กดที่ปุ่มพร้อมขายนะคะ แล้วสินค้าก็จะย้ายกลับมาในรายการสินค้าของเรานั่นเองค่ะถ้าเราต้องการเพิ่มรายการสินค้าอีกเนี่ย เราก็กดที่ปุ่มเพิ่มนะคะ เพื่อทำการเลือกสินค้าเพิ่มเติมจากหมวดหมู่เลือกแล้ว หรือสำหรับคุณได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ เราก็จะได้รายการสินค้าที่พร้อมลิงก์กับไลฟ์ของเราบน Facebook Page แล้วนะคะ ต่อไปเรามาลิงก์รายการสินค้าเข้ากับ Facebook Page ที่เราจะใช้ทำการไลฟ์กันดีกว่าค่ะ คลิกที่ปุ่มลิงก์ Facebook นะคะ จากนั้นนะคะทำการล็อกอินเข้ากับ Facebook Page ที่เราจะใช้ทำการไลฟ์ได้เลยค่ะใส่ password ให้เรียบร้อย และกดเลือกเพจที่เราต้องการลิงก์นะคะ เมื่อเราทำการลิงก์เรียบร้อยจะมีชื่อ Facebook Page ของเราขึ้นมาในหน้านี้นะคะ เราก็เลือกไปที่ชื่อนั้นเลย จากนั้นเราก็ทำการกดปุ่ม Buy นะคะ ให้เปลี่ยนจากสีแดงเข้มเป็นสีแดงอ่อนแบบนี้ ก็แปลว่าเราทำการเชื่อมต่อรายการสินค้าเข้ากับ Live Facebook ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ Youpikker ก็พร้อมทำการไลฟ์ขายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อมีคนดูทำการพิมพ์รหัสสินค้าของเราเข้ามาในคอมเมนต์ในไลฟ์นะคะ ระบบก็จะดูดข้อความเหล่านั้น และทำการแจ้งคำสั่งซื้อไปยังกล่องข้อความ Messenger ของคนดูของเรา โดยอัตโนมัติค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะทำการไลฟ์โปรโมทสินค้าได้อย่างง่ายและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแล้วค่ะ